สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ก็ อ่ามาเจอกันเจอกัน นะครับรอบ ค่ำๆครับแรงๆตะเวนที่ตกดินแล้วครับ ท้องฟ้ากำลัง งามๆเลยครับนะครับ ตอนนี้ก็ สมจิตยังทำงานอยู่ครับ เจ้า Hitachi อ่า ZX ร้อยสามสิบห้านะครับ วันนี้ก็มารับงาน รายวันนะครับ ก็ จะเสร็จแล้วครับ จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ เก่าโน่นมองนี่ลง แล้วเก่ามันเป็นโนน เพิ่นขุดสระขุดสระขึ้นมาเอาดินไว้นี่นะครับ บัดนี้มันโนนโพดน้ำมันไหลมาบ้านเพิ่น น้ำมันไหลมาบ้านเพิ่นเพิ่นตอนเฮ็ดบ้านเพิ่นบ่ถม เพิ่นถมบ่สูงนะครับ มันก็เลย อ่าต่ำ เออแม่นอีหลีถมบ่สูงมันเลยต่ำนะครับ แล้วก็ อ่า ท่านคุณพ่อคุณแม่ก็เลย ติดต่อว่าจ้างนะครับ อ่าไว้วางใจลูกชายหลานนะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้ความให้ความเมตตานะครับ ลูกชายพร้อมทีมงานนะครับ ก็เลยจ้างมาเฮ็ด เป็นรายวันให้ เก่าตรงนี้ลงถมถมนี่นะครับ แบ่งครึ่ง แล้วก็ ขุดสระ น้อยไว้หม่องนึง เอาเอาเพื่อที่เอาดินมาถม เอาดินมาถมนี่นะครับ แล้วส่วนที่เหลือนะครับ ก็ตกลงว่าจ้าง ทีมงานให้ เอาดินมาถมให้เต็มนะครับ ก็น่าจะเริ่มงาน บ่มอื่นก็ มะรืนนี้ครับ ก็อยู่ในเมืองก็ ว่าท่านได้เสร็จอยู่นะครับ คิดว่ามื้ออื่นน่าดี เสร็จแปลงหนึ่งนะครับ นะครับ เกาเกาหมองนี้ลง เกาโนนลงตะกี้มันเป็นโนนสูงนะครับ สูงระดับดิน นี่ ระดับ ต้นม่วง นะครับ จะลงหลายเติบนะครับ <coughs> แล้วก็เอาดิน ขุดสระ ลอกสระเก่านะครับลอก ลอกเอาดิน มาถมนะครับ หม่องนี้ก็ดี เป็นสระน้อยพอได้ เอ่อเก็บน้ำ รดต้นไม้นะครับทำการเกษตร ปลูกต้นไม้หลาย หลายชนิดครับต้นไม้นานาชนิดที่พอเรามานี่ พอ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะถมจะถม สร้างบ้านต่อมานะครับ นี่ศาลาหน่อยพร้อมดีขนาดเลย อันนี้ไว้เถอะเลี้ยงปลาเก็บน้ำ อันนี้ถมครับ ก็ เมาเรียบร้อยนะครับ เมาเรียบร้อย วันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับพอดีน้องสายหลามา เสียแม่นนะครับ โรงงานสามโมงเช้าครับ <laughs> ติดธุระทางบ้านอยู่นะครับ พอดีก็เลยเฮ็ดโอให้พอเลทอด หกโมงกว่าแล้วครับตอนนี้ก็ สิบแปด นาฬิกาเท่าไหร่วะเนี่ย ครับหกหกโมงเย็น หกโมงกว่าๆแล้วนะครับก็ แถมๆกันไปครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับอยากได้ อยากได้เครื่องจักรนะครับแมคโครรถไถรถดัมนะครับเช่ารายวันรายเดือนรายปีระยะยาวหรือเหมา รายชั่วโมงนะครับก็ติดต่อกับผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดสามนะครับสี่ห้าสี่สี่ห้าหกห้า ศูนย์แปดสามสี่ห้าสี่สี่ห้าหกห้าครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ น้อมรับใช้ทุกท่านเลยนะครับยินดีรับใช้มากๆเลยนะครับติดต่อ อ่าสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าท่านใดสนใจที่อยากจะ ซื้อรถนะครับสนใจอยากได้รถอ่าบรรทุกเก่านอกทุกชนิดนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อรถแมคโคร นะครับ มีเมิดครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับใต้โพสต์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ โอเคครับก็คลิปนี้นะครับขอฝากไว้ อ่าเพียงเท่านี้นะครับพบกับพบกันใหม่กับผมคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมครับ